เกิดอะไรขึ้นแบมแบมGOT7ถึงโพสต์อย่าทะเลาะกัน เวลาเกิดปัญหาหรือมีกระแสดราม่าใดๆ แน่นอนว่าตัวศิลปินดารามักจะรู้เสมอ เหมือนกับศิลปินหนุ่มแบมแบมGOT7ที่ก่อนหน้านี้ก็มีการตั้งรูปโปรไฟล์ในอินสตาแกรมและทวิตเตอร์เป็นสีดำ มีการเอาคำว่า GOT7 ที่เป็นชื่อวงออกจากไบโอ ทั้งยังมีการลบโพสต์บางโพสต์หายไป และรูปอีกหลายรูปด้วย จนทำเอาเหล่าอากาเซ่อดเป็นห่วงสภาพจิตใจของแบมแบม เพราะบ่อยครั้งที่ศิลปินหนุ่มทำอะไร ก็มักจะมีกลุ่มคนไม่พอใจ และคอยโจมตีตลอด กระทั่ง1สัปดาห์ผ่านไป แบมแบมก็กลับมาแอคทีฟโซเชียลมีเดียอีกครั้ง และมีการทวิตข้อความว่า อย่าทะเลาะกันเลย อย่าลืมว่า GOT7 ก็คือ GOT7 จะไม่มีวันเปลี่ยน จากข้อความดังกล่าวมีแฟนๆแห่รีทวิตและคอมเมนต์กันอย่างมากมาย หลายคนคาดเดาว่าที่แบมแบมเขียนโพสต์ดังกล่าวขึ้นมา อาจเป็นเพราะกระแสคอนเสิร์ตเดี่ยวของแจ็คสันหวัง ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 25-27 พฤศจิกายน ณ Impact Arena เมืองทองธานี ที่ห้ามให้แฟนๆใช้แท่งไฟGOT7จนเกิดดราม่าวิจารณ์กันสนั่น